แทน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 
พอ
เอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV นะครับแล้วก็พี่เสือมาแล้วนะครับแล้วก็ ดีเจ
ครับ
ดรีมเมอร์นะครับแล้วก็จารทีมสวยมวยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปพูดถึงเบื้องหลังความเป็นมาของเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเร็วๆนี้ก็คือเพลงยังคอยของพวกเรานะครับผม
ครับ
ว่าความเป็นมาเนี่ยมันเป็นมายังไงอ่าและท่อนของแต่ละคนเนี่ยสื่อถึงอะไร
มีท่อนคนนี้ด้วยเหรอพี่
เอามานั่งเป็นตัวประกอบโง่ๆไปอะไร
นี่
โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเนี่ยก็เพียงแค่กดติดตามไว้เท่านั้นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
ไม่มีใครห้าม โอเค intro มา
จะเบรกบอกเบรกบอกที่ไม่ยอมจะไม่ได้
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the
โอเคครับผมเรามาเริ่มจากคำถามแรกที่คนถามเข้ามาเยอะมากทำไมพวกเราถึงมาทำเพลงด้วยกันผมจะให้พี่เสือเป็นคนพูดแล้วกัน
ทำคนเดียวไม่ดัง
ทำไมเราถึงทำเพลงด้วยกัน
พี่ก็เดินมาที่นี่แหละก็ทำ
มาถ่ายคลิปเสร็จอัดเสียงแล้วก็ลงโพสต์ลง YouTube ใช่จะบ้าแล้ว ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกให้เลยกันว่าเพลงนี้มันเริ่มมาจากดีเมอร์เริ่มมาจากดีเมอร์ก่อนเขาจะเอ่อ cover
cover เพลง
cover
cover เพลงเอ่อเพลงอะไร
ยังคอย
ยังคอยกันเลยนะ
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บทรงเก็บทรงไม่อยู่
อ่าตอนนั้นน่ะก็คือดีเมอร์อ่ะขอยืมสถานที่แล้วก็ยืมตัวผมถ่ายเพราะว่าบ้านผมมีบาร์เราจะเต้นอะไรกันแต่ว่าตอนนานจัด
รอนาน
ได้แล้วดีมอ่ะจะให้ผมมา feat เป็นท่อนไดมอนด์แต่ว่าดีมอ่ะมันไม่ทำสักทีเว้ยผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมทำเองแม่งเลย
อืม
อ่าผมก็เลยไปชวนพี่เสือก่อนอ่ะแล้วก็คุยกันว่าถ้าเพลงมันดังขึ้นมาเนี่ยแบ่งกันยังไงอะไรเงี้ยก็คือพี่เสือบอกเลยว่าเขาไม่เอาตังค์เลยก็ได้
เพราะว่าผมก็ชอบร้องเพลงได้ลองทำไว้เพลงหนึ่งนานแล้วอะตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อย
เราจะมีแผนปล่อยไหม
กะว่าสักเดือนนี้แหละ
เห็นล่าสุดมีเวอร์ชั่น cover ด้วยของพี่เสือ
เป็น cover version dance ครับ
ฮะเวอร์ชัน
ใช่เหรอ
ยังคอยใช่
แดน มีท่าเต้นไหมมีท่าเต้นไหม
อ๋อพี่ไม่ได้ร้องไง
ผมเต้นไม่เป็นไงแต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าใช่ให้น้องๆเต้นให้น้องๆเต้น
คือแนวแบบว่าตีตีตื้อๆอ่ะ
ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง
รถแห่
มีหมด
เออมันขนาดไหน
ใช่แนวผับ จริงๆมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
อืม
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็แค่อยากให้มันมี เอ็ม วี เต้นกันแบบท่าแปลกๆ
แค่ทุกวันนี้คือเปิดคลิปก็แปลกแล้วนะ <laughs> ท่าอะไรบ้างก็ไม่รู้โอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลอง รีแอ็คชั่น เพลงนี้ทั้งสี่คนนะครับผมอ่าแล้วเราจะพูดถึงแต่ละช็อตเลยว่าแต่ละช็อตเนี่ยมันสื่อถึงอะไรโอเคพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วไป
อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
ไป
ไปกันเลย อ่า
อืม
สวยนะ
ฮะ
อยากรู้ว่าก่อนเราเลิกกันเถอะทะเลาะกันเรื่องอะไร
เออทะเลาะกันเรื่องอะไรนี่ทะเลาะเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอยากรู้อยากรู้
เล่นเกม
เรื่องเกม
ไม่รู้ว่าจะคิดเรื่องทะเลาะอะไรก็เลยคิดแบบทำไมไม่ให้เราเล่นเกมว้าอะไรกัน
อ๋ออิ่มมากเล่นดีมากนะไอทีมมันนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนจะไปไม่รอดแต่สุดท้ายไปดีเฉยรู้สึกยังไงตอนที่อยู่ตรงเนี้ยโกรธจริงไหม
รู้สึก เสียใจที่ผลักเมีย
อ๋อ ถ้าปกติเราก็ผลักลงที่นอนก่อน
ผลักอะไร
แล้วเออลืมไปลืมไปลืมไปขอหน่อยนึงช็อตเดินออกประตูเนี่ยคือตอนแรกเราไม่ได้คิดกันไว้ปะ
มันเป็นตาม feel ตอนเราคิด storyboard คือเราคิดว่าช็อตทะเลาะ
คืออยู่ดีเดินออกไปเฉยเลยแบบโคตรได้อะ
ฉลาดนะฉลาด
คือคือคือคำที่ อ่ะช็อตเนี้ยผมต้องบอกก่อนคือช็อตเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าจารทีมจับได้ว่าอุ๋มอิ๋มมีแฟนใหม่เรื่องราวจริงๆที่เราอยากจะสื่อจริงๆเลยนะไอทีมอ่ะเป็นคนบอกเลิกกับแฟนแล้วเวลาผ่านมาเป็นประมาณปีนึงเห็นแฟนขึ้นสถานะกับแฟนใหม่คิดนึกเสียใจ
แซดแซดแซด
แต่ว่าที่เราพลาดก็คือเราไม่ได้ใส่ซับหนึ่งปีผ่านไปอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราใส่ตรงนั้นมันจะสมบูรณ์แบบมากแต่ก็อย่างว่านะครับเรามาถ่ายกันเองชิวๆ
ใช่ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเลย
เอาจริงๆผมถามว่าผมเคยมีเพลงไหมก็คือเพลงเกมที่ไม่มีผู้ชนะแต่มันก็เป็นเพลงที่แบบไม่ได้คิดจะทำจริงจังด้วยความที่ประสบการณ์พวกเรามันน้อยเพราะว่าสิ่งที่มันดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหวยอะตรงเนี้ยต้นเนี้ย
ก็เป็น ขอหวยอะไรพี่ตรงนี้คือตรงที่แบบเราสวิตช์กัน
อ๋อสวิตช์กัน
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้นี่คือเปียกนะทุกคนพื้นอ่ะไอ้ตรงหญ้าเนี่ยเปียก
เปียกเอากูเนี่ยเปียก
อันนี้ต้องถามก่อนคนตัด เอ็ม วี เนี่ยทำไมถึงเอารถคันนี้เข้ามาในเฟรมด้วยครับผม
ครับผมคือต้องบอกเลยว่าตอนที่เราดูเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสรถไงเราโฟกัสที่คนด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เป็น product ใหญ่ๆที่เขามีมอนิเตอร์แบบเอาไว้ดู real time ใช่ไหมมันก็เลยมองภาพตรงนี้ไปประมาณว่าไม่สมบูรณ์แบบพอมันมารวมกันก็อย่างที่พี่พูด
ไม่สมบูรณ์แบบแต่ออกมาแล้วมันสวยงามอืม เย้
มาแล้วมาแล้ว
มึงรู้ไหมว่าพี่จะถามอะไร
รู้ผมรู้เลย
ไม่คืออะไร
ขอโทษนะฮะไม่ไม่เม็ดข้าวก็ขี้ฟันนะผม
กระเด็นเลย
คือต้องบอกก่อนว่านั้นเป็นช่วงที่รถล้มเสร็จปุ๊บคือเราก็ไม่ได้เออแปรงฟันแปรงฟันได้แต่ว่าไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยสภาพโทรมมากอะไรเงี้ยครับอาบน้ำก็อาบยัง
แปรงฟันไม่ได้
เออแต่จริงๆอะต้องดีมันต้องเดินมานั่งอย่างนี้แล้วก็มาโอบจานทีมอย่างนี้แต่ว่าดีมอะมันไม่ไหวมันเดินไม่ได้
ไม่ได้เลย อ่าจริงๆจริงๆต้องเดินมานั่ง ใช่ อันนี้ก็เป็น แชทที่พี่ส่งไปหาพี่อุ๋มอิ๋ม
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันออกมาเหมือนกับหยิบมาดูเนื้อนะ
ใช่แต่จริงๆก็คือสื่อให้เห็นว่ามันเป็นแชทที่ส่งไปหาแฟนเก่าอะไร
อืม
อ่าใช่
ตรงข้อความข้างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีข้อความตรงฝั่งขวาเลยอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนดีมยกขึ้นมาอ่านเนื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
อืมพี่เสือก็เลยให้เพิ่มไปว่าเออมันคือแชทนะอะไรอย่างนี้
กันคงฝันและเพ้อละเมอ แอบเห็นหน้าเธออยู่ทุกวันก็คงจะแย่ถ้าเธอเป็นของใคร แต่ว่าผมนั้นก็มีแค่เธอนั่งรอแชทเธอมาผ่านที่หน้าจอ หวังว่าสักวันจะได้เจอ
อ่า
อ่ะอ่ะเริ่มจากท่อนแรก
อ่าฝากคนที่รักให้เขาดูแลก็หมายถึงแบบว่าผมแต่งให้ให้แฟนเก่าเลย
อืม
อันนี้พูดจริงก็คือผมนึกถึงแฟนเก่าเลยตอนที่ผมแต่ง
ใคร
พูดไม่ได้เออ
เอาไม่ได้เหรอ
เอาเป็นว่าเป็นเน็ตไอดอลแล้วกันตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้วก็ฝากคนที่เราเคยรักให้เขาดูแล
ตอนไม่มีตังเธอกลับไม่แล
ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีชื่อเสียงมากแต่ผมไม่มีตังค์เลยแต่ผมไม่มีตังค์เลย
ยูทูบเบอร์มันไม่ได้รวยทุกคนที่ทุกคนเห็นว่าเออทำไมถึงยูทูบเบอร์ถึงรวยเพราะว่าคุณเห็นแต่คนกลุ่มน้อยเห็นแค่ประมาณสิบคนที่รวยเงี้ยบางคนที่แบบมันทำแล้วมันไม่รวยอ่ะมันมีเยอะกว่าคนที่รวยไงเพราะฉะนั้นการเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ว่าจะเป็นแล้วรวยแต่มันอยู่ที่ความพยายามอยู่ที่ความสามารถด้วย
ใช่
แต่ตอนท่อนต่อไปมันเขาว่าอะไร
ในปีที่แล้วฉันเป็นคนผิดแต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์
อ่า
ในปีที่แล้วอ่ะผมเป็นคนบอกเลิกเขาผมอ่ะเป็นคนผิดแต่ตอนเนี้ยผมไม่มีสิทธิ์ไปดูแลเขาแล้ว
อืม
อ่า
แทงใจดำอยู่เหมือนกันนะเงินเดือนมันน้อยเธอบอกไม่พอเธอบอกให้ฉันนั้นควรจะรอก็คือท่อนนี้อ่าผมเป็นคนแต่งให้ดีมเหมือนกับว่าเราไปจีบคนคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเราไม่รวยอ่ะเงินเดือนยังน้อยอยู่อ่ะรอก่อนรอรวยก่อนค่อยมาจีบ
เออ ก็รู้ว่าเธอนั้นยังคอยมองในวันที่ฉันนั้นไม่ได้ครองแบบว่าเออยังไม่คบหรอกยังไม่รวยอย่างเงี้ยแต่ก็รู้ว่าเออยังแอบมาส่องยังแอบมามองอยู่อะไรเงี้ย
ก็ถึงก็เหมือนประชดประชดไปด้วย
เลยไปคบ ประชดประชด
อันนี้ข้างหลังคุยอะไรกันอยู่
อ่ะ
เออเดี๋ยว
เอ้ย
คือเพื่อนๆอาจจะมองว่าพี่เนมกำลังเศร้าใช่ไหมแล้วสองคนนี้ก็เออกำลังปลอบพี่ทีมกำลังเศร้าใช่ไหมพี่แต่ความจริงอะ
อ่า เออ เหรอ กากเลย
มุมนี้ก็คือเหมือนผมอ่ะผมเห็นเพื่อนเศร้าผมก็เลยนึกถึงแฟนเก่าบ้างอะไรอย่างนี้เอออ่าอันนี้ เหมือนกับว่าจะทักไปหาแฟนเก่าของผมอ่าแต่ก็ยังไม่กล้านะครับทุกคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมพี่เนียมถึงต้องทำแบบมือขยับไปขยับมาเยอะกว่าคนอื่นจริงๆแล้วผมแสดงออกด้วยการอ้าปากเหมือนคนอื่นไม่ได้ผมก็ต้องขออภัยกับตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะไปเราฟังกันเลย อ่ะเธอฉันขออภัยในทุกๆสิ่งที่ทำลงไปวันเธอคนดีช่วยให้อภัยแต่ต่อให้เธอเคยไปมีใครคนเดียวในใจ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนเธอฉันขออภัยในทุกๆสิ่งที่ทำลงไปก็คือแบบเออขอโทษในทุกสิ่งที่เคยทำไปวอนเธอคนดีช่วยให้อภัยก็แบบขอให้เธอแบบเออให้อภัยได้แล้วอะไรอย่างงี้และต่อให้เธอเคยไปมีใครต่อให้เธอแบบเคยไปมีคนอื่นระหว่างตอนที่เลิกกับฉันเนี่ยแบบว่าไม่ต้องห่วงฉันไม่เคยเปลี่ยนไปแล้วมันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะสื่อได้ถึงท่อนนี้ก็คือว่าเราอยากจะกลับไปคบกับเขาแต่เขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยอ่าผมคนนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนไปยังรออยู่อะไรอย่างนี้อ่าอ่าเราก็จะแบบฉันไม่เคยเปลี่ยนไปยังมีแต่เธอคนเดียวในใจ คือระหว่างที่เลิกกันก็ยังไม่มีใครโอเคต่อไปเราจะไปท่อนพี่เสือกันนะครับถ้าจบจากท่อนพี่เสือแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงเนื้อร้องที่เป็นท่อนฮุกของที่ผมร้องนะครับรอจบท่อนพี่เสือก่อนโอเคไปฟังกันเลย
ไป
มา
เธอเป็นเหมือนดังอาทิตย์อุทัยที่ทอแสงมาไม่ยามสว่างยังเฝ้ามองเธอ
อ๋อเดี๋ยวทีมโผล่มา
นานเท่านานฉันก็ยัง
อะไรคนถามคือเข้ามาเยอะมากพี่กินน้ำอะไร
โออิชิ
โอ้ย
ใช่เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องคิดพูดก่อนนะว่าเพลงเนี้ยจริงๆแล้วคนที่จะร้องเป็นท่อนฮุกก็คือพี่เสือผมคือร้อง feat ดิมคือร้องแรปคือที่ผมจัดอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นนัก cast เกมแล้วเสียงมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ก็เลยมันจะไม่อินไปกับเพลงด้วยความที่ว่าตอนช่วงนั้นพี่เสือแบบไม่ค่อยว่างก็เลยขี้เกียจรอละก็คือแบบโอเคเดี๋ยวผมเป็นเป็นฮุกให้อะไรอย่างนี้
ก็คือผมก็แต่งจากท่อนเนมอ่ะก็เลยแต่งให้มันมันไปในทิศทางเดียวกัน
ตอนแรกพี่เสือไม่ได้ส่งร้องมา
เออ
ส่งมาแต่เนื้อดีมร้องไง
เธอเป็นเหมือนดังอาทิตย์อุทัย
เรามันร้อง
แสงมา
พอเวลามันคิดเนื้อผมคือคือมันก็ยากนะต่างคนต่างแต่ง
เราแต่งกันมาแล้วเอามารวมกัน
แต่งกันมา
ใช่ครับมันผิดพลาดอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
แต่ว่าท่อนพี่เสือน่าจะต้องอธิบายเยอะสุดเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะใช้คำเยอะคำสวยมาก
เล่นคำเล่นคำสวยมาก
อ่ะเอาเดี๋ยวผมจะลองถามพี่ทีละคำนะเธอเป็นเหมือนดั่งอาทิตย์อุทัยคืออะไร
อาทิตย์อุทัยก็เหมือนแสงสว่าง
อ๋อ
แสง คือเอาจริงๆนะผมเป็นคนชอบลูกทุ่งสไตล์ไทยๆ
ใช่พี่เสือตอนแรกแต่งมาลูกทุ่งมาก
ใช่
เธอคือทุกอย่างทุกลมหายใจ
ทุกลมหายใจของเราแม่งคือเขาตลอดเลย
โอ้
ประมาณนี้
ไร้สิ่งอื่นใดคืออะไรพี่
คือไม่มีอะไรเลยที่แบบจะสวยงามเท่าเขาหรือจะเทียบเขาได้เลย
โอ้
คือเรารอเขาอยู่ทุกคนผมไม่ได้หยาบคายนะผมแต่งตอนนั่งขี้
เฮ้ยอันนี้เราก็เพิ่งรู้เนี่ยเอออันนี้เราก็เพิ่งรู้เนี่ย
ถึงเธอไม่เก็บไม่ลาไม่สนก็ตามฉันก็ยังเฝ้ามองเธอ
ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่เก็บเราอยู่ในความทรงจำหรือความรู้สึกหรืออะไรก็ได้ในตัวเขาเนี่ยไม่เป็นไรยังไงเราก็ยังรอ
อยู่ตรงนี้ให้นานสักนานฉันก็ยังเฝ้ารอเธออ่ะตรงตัวเลย
ใช่ตรงตัวเลย
มาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันจนเพลงจบเลย อันนี้ flashback
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้
โอ้ my god
รับไม่ได้เลยไงว่าถามจริง
จริงๆนะพี่การหอมอ่ะจริงๆมันต้องประมาณนี้เว้ยพี่แบบ
หอมเลย
อย่างนี้มันจะดูดมันเข้าไปไง
ไม่ปกติกูจุ๊บมันอย่างนี้แหละอย่างนี้เลย
โอ้โหทุเรศ
ทั้งพี่เนมหอมทั้งพี่ทีมหอมวันนี้
อ่ะโอเคต่อเฉดนี่ อันนี้ก็คือรวมตัวกันปลอบจานทีม
ใช่
จุ๊บ กลับบ้านไปกินปลาดุก
กลัวเลยนะจู๊ดอ่ะ
โอเคครับเมื่อกี้มีเสียงหัวเราะนะโอเคเรามาถามถึงเสียงหัวเราะดีกว่าว่า
อ่า
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้นี่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่ถ่าย เอ็ม วี ให้ผมก็คือบักน้องลุกของผมน้องมะม่วงเป็นคนถ่าย
อ่า
เอ็ม วี เป็นคนช่วยคิด story เป็นคนตัด เอ็ม วี ด้วยเออถ้าไม่มีฟุกในคลิปนี้ก็ไม่มีเพลงนี้เกิดขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าไม่มีฟุกอ่ะกูก็ไปจ้างคนอื่นทำก็ได้
อื ม
อ่า
อ่าถูกต้องถูก
อ่าใช่
ถูกต้อง
ต้องเออ
นั่นแหละครับ
ยอกยอกยอกโอเคเสียงขำเมื่อกี้มันสื่อถึงอะไรแบบ
คือมันตลกไงพี่ จริงๆเนี่ย story นี้ไม่มีนะเรามาคิดตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินตอนฉากสุดท้ายแล้วคลิปนี้เป็นคลิปเดียวที่ถ่ายครั้งเดียวแล้วจบเลย
ใช่ ใช่ทุกคนครับมันจะมีช็อตที่จานทีแบบนี่นี่นี่มันกั้นอยู่ทุกคน
นี่กันอยู่กันอยู่
ใช่
กันอยู่
ใช่
กำลังจะ
คือมันแบบมันกั้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะ
ตอนแรกแล้ว
ใช่
เมื่อไหร่มันจบเพลงมันจะจบวะแล้วมันก็แบบ เออแล้วมันก็จามจริงแล้วผมก็ไม่ถ่ายใหม่เลย
ใช่
เพราะว่าแบบมันได้ช็อตที่แบบกอดคอคือแบบเราไม่ได้เตรียมกันแล้วเราแบบแล้วถ่าย
อืม คือมันเลียวไปเลย
ธรรมชาติอ่ะอืม
ถ่ายออกมาเลยอะก็คือเดี๋ยวดูมันจามนะทุกคน
หน้าสั่นเลย
แล้วคือตอนนี้ก็คือเนียนไปเลยนะเนียนเลย
เนียนไปเลยตีเนียนไปเลย
อ่าตีเนียน
เออแต่ผมชอบเสียงขำของฟุกมากมันจบสวยจริงนะ
อืม
เปรียบเสมือนเสียงผมเป็นคนดูแล้วกันผมคิดว่าคนดูก็น่าจะหัวเราะช็อตนี้เหมือนกัน
อ๋อเออโอเคครับทุกคนครับแล้วก็มาถึงช่วงที่ผมจะอธิบายฮุกว่าทำไมผมถึงแต่งท่อนฮุกนี้ขึ้นมาคือท่อนฮุกท่อนนี้เนี่ยผมนึกถึงตอนที่ผมเลิกกับพี่กี้เมื่อก่อนผมเป็นคนที่แบบเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเมาผมก็คิดแบบว่าจะกลับคืนดีกับพี่กี้เลยขับมอไซค์แซดแมนไปเลยแล้วแบบคิดในใจว่าเออต่อให้ไปแล้วมันปฏิเสธอะต่อให้แบบมันไม่คืนดีอะก็จะขออยู่อย่างนั้นอะวันนี้ต้องได้คืนดี
อ่าคิด
เออ
เออเนื้อเพลงมันดูแบบนิ่มๆนะจริงๆแล้วกูแต่งจากการ hardcore มากเลยอะมามันปฏิเสธเป็นพันครั้งคืนดีให้ได้
อืม
อ่า
อืมอืม
พอแหละ ไอ้ท่อนต่อไปก็คือซึ่งเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝันเหมือนกับว่ามีอีกอารมณ์หนึ่งเข้ามาก็คืออารมณ์จีบจีบเขาแล้วรู้ตัวเองอะว่าเรื่องราวของเราแบบมันคงเป็นได้แค่ฝันอะถึงไปจีบก็คงไม่ได้ติดไม่ติดหรอกบางคนอาจจะมี feel แบบกำลังจีบตามจีบคนนึงอยู่ฟังเพลงนี้ก็ก็เข้าอย่างง้อแฟนเก่าฟังเพลงนี้ก็ฟังได้
อืม อืม
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้งก็คือมันจะย้ำคำแรกว่าจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้งก็จะยังจีบยังง้อแต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวังมันสื่อได้สามอารมณ์ใช่ไหมอ่ะยังคอยยังคอยให้แบบเขากลับมาคืนดี
อืม
ยังคอยให้เขาหายงอน
อืม
ยังคอยให้เขารับรักที่ผมแต่งเพลงนี้ก็คือตอนแรกกับพี่เสือเราจะแต่งเพลงเหมือนตามจีบเขาแต่ว่ากลับกลายเป็นเพลงเศร้าเฉยก็เลยเอาทุกอารมณ์อะมารวม
อืม
มารวม
กันมาเลย
รวมกันเลย
กันเลย
แล้วก็รวมเป็นท่อนนี้ไปเลยก็ฝากเพลงยังคอยด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ทะลุเจ็ด
อ่า
เจ็ดล้าน
ล้านเจ็ดล้าน
เวลาแล้ว
จะเข้าแปดแล้วครับ
วิวแล้ว ถามว่าผมภูมิใจกับยอดวิวไหมก็มีแหละแต่สิ่งที่ภูมิใจมากกว่าพี่มันคือยอดไลค์ทุกคนลองเข้าไปดูนะครับว่ายอดไลค์คลิปนี้มันเยอะจริงๆผมไม่ได้เปรียบเทียบแต่ว่าด้วยความที่แบบเราบ้านๆเราดูเพลงสิบล้านยี่สิบล้านวิวเงี้ยไลค์ยังไม่เท่าเพลงเจ็ดล้านวิวของเราแล้วผมคิดอยู่ว่าถ้าเพลงผมถึงสิบล้านวิวผมจะมีเพลงเดี่ยวเป็นของตัวเอง
อืม
เฮ้ย
ถ้าเพลงนี้มันถึงสิบห้าล้านวิวก็จะมีเพลงรวมอีกอ่ายี่สิบล้านวิวได้ฟังจารทีม
อืม เออเพลงนี้เพลงอะไรนะฮะ
ไม่ได้ร้องเพลงนะไม่ได้ร้องเพลงได้ฟังไอจารทีมหอน
อ๋อ
อัดลง YouTube อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากผลงานดรีมเมอร์เป็นเพลงแนวแบบแนวยังไง
อ่า ไทยไทยเออรอบนี้
มีแรปป่ะ มีแรปเปล่า
มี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 
พี่เสือก็เหมือนกันตอนนี้มีซุ่มอยู่สองเพลงก็คือเพลงของพี่เสือที่ทำมานานแล้ว
อืม
กับ cover dance
ยังคอย
cover dance เป็นยังคอยครับยังคอย
อ่า
แล้วเพลงของตัวเองอีกมันแบบมีท่อนให้มาฟังแล้วนิดเนี่ยนิดเดียว
สามพยางค์พอดีชื่อเพลงชื่อเพลงว่าที่ผ่านมาครับ
โอ้
ที่จากที่คาดคะเนพี่ว่าน่าจะเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้าปะ
ใช่เป็นเพลงช้าครับเพลงช้าเพลงเศร้า
อ่า แล้วผลงานจารทีมช่วงนี้มีอะไรบ้างครับนอกจากการแย่งข้าวหมากิน
อ่ะ <laughs> แรงเกิน
โอ้คิดหนักเลยนะก็ช่วงนี้แหละครับ
ครับทำอะไรบ้างครับวันวันคุณเนี่ย
<laughs> นอนครับนอนครับ
นอน
นอน
ก็ไปดูช่องมันด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ
วันวันได้เมียอะไรปะเมียจ๋าเมียจ๋าทั้งวัน
แล้วผมเนี่ยก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองเมื่อถึงสิบล้านวิวเป็นเพลงเกี่ยวกับอกหักแบบโคตร
อืมอ่า
dark ฝังลึกไปในหัวใจเลยเออเพลงนี้บ้อกเลยทุกคนครับก่อนอื่นเลยผมอาจจะต้องพูดกันเลยว่าเพลงของเราในเพลงนี้มันไม่ได้ดีอาจจะทั้งเรื่อง
โอ
เอ็ม วี เรื่องเสียงของพวกเราเสียงผมก็ไม่ได้ดีอ่ะ
เราไม่เราไม่ใช่นักร้องอ่ะเออใช่
ไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะเออไม่ได้นักร้องอ่ะ
เราแค่อยากร้องเฉย
คือถ้าพวกคนเข้ามาแบบเอ้ยฟังว่าเสียงไม่ดีเลยนะนี่ก็รู้ตัวเองอยู่แล้ว
รู้ตัวเอง
ใช่แต่ว่า เอ็ม วี อย่างเงี้ยเออเราก็ค่อยถ่ายกันไปชิวๆมีช็อตเห็นตากล้องก็มีเห็นแต่ไม่ตัดออกไงเลียวใช่ไหมตากล้องก็ได้ออกคลิปด้วยอืมก็คือเราไม่ตัดออกเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบอย่างเช่นสมมตินะมันมีงานศิลปะสองชิ้นอ่ะสมมติว่ามีหน้ากระดาษขาวๆมามีช่างศิลป์คนหนึ่งสาดสีไปใส่กระดาษขายภาพนั้นได้เป็นสิบล้านกับช่างอีกคนหนึ่ง วาดรูปสวยงามรูปแบบไม่มีที่ติสวยมากแต่กลับขายได้ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของคนที่แค่สาดสีไปเฉยๆเพราะงานเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่งานดีไง อ่าเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้แค่คนดูชอบผมก็ยินดีนะครับโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีด้วยนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บาย
ก่อนจะไปเดี๋ยวผมแรปโชว์ให้ฟัง
แรปสดเลยเหรอเผื่อไม่แน่เอาไปแต่งเพลงต่อได้ไงเอ
แรปสด ใช่
อ่าลองลอง
อ่า
อลองหน่อยลองหน่อยดีกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่บีทนี้เลยเดือดเดือดไม่แน่
ดึงหน้าก่อน
จะดึงนานไหม
แล้วมันจะ นึกเนื้อออกเหรอวะ
สามสี่
เอ
โย
เอ
เอ็ม เอ็น เจ on the beat
yeah เอ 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 เอ
ไปละ
เอ
เอ
เอ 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 สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครไม่กดไลค์ขอให้หำเล็ก ไป